สวัสดีครับ ผมนิตย์ บูรพากีตาร์วินเทจระยองนะครับผม อันนี้มารีวิวกีตาร์ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับผมเป็นการทำสปา set up ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนสายให้ใหม่ สายที่ผมให้จะเป็นสาย D'Addario นะครับผมเป็นสายเคลือบ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นสายเบอร์ 11 นะครับ ลูกค้าจะเอาไป strum คอร์ด ขอเสียงหนานิดนึงครับ ลูกค้าบอก แล้วตัวนี้ก็ได้เปลี่ยน nut กับ saddle เป็นกระดูกให้เรียบร้อย แล้วก็ touching ตัวนี้นะครับ touching ตัวนี้อยู่ที่ 1.5 ครับผม ไม่เจ็บนิ้วแน่นอน แล้วก็ phrase แรกนะครับผม pick 1.46 คาติกครับ ท่านใดที่สนใจกีตาร์วินเทจกีตาร์ญี่ปุ่น มือสอง สภาพพร้อมใช้งาน คือเอาไปแล้วไม่ต้องไปจ้างช่างเขาทำอะไรอีกนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอีก สนใจติดต่อร้านนิตย์ บูรพากีตาร์วินเทจได้ครับผม เบอร์โทร 0923387115 นิตย์ บูรพากีตาร์วินเทจระยอง ขอบคุณครับ